สวัสดีครับ โชคครับ สิปปกร รินทศักดิ์ รับบทเป็นโฮมินจูครับ
สวัสดีครับ ทาม จักรพันธุ์ จันทร์วงเดือน รับบทอันแดซองครับ
ครับผมความเป็นมาของบทละครเวทีเรื่องนี้นะครับ ก็คือผมได้ เล่นเฟซนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเจอกระทู้กระทู้หนึ่งนะครับ ซึ่งกระทู้นี้เป็นกระทู้ของชาวต่างชาติ เขาได้เขียนไว้ว่า มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ได้ถูกว่าจ้างงานให้ไปเฝ้าห้องห้องหนึ่งครับผม ซึ่งได้เงินจำนวนที่มากมายมากนะครับ แล้วเงินจำนวนนี้ที่ได้เยอะๆเนี่ย มันก็มีกฎข้อบังคับไว้อยู่นะครับ ซึ่งกฎข้อบังคับเนี้ยเป็น อะไรที่น่าสนใจมาก ผมก็เลยหยิบยกขึ้นมาเป็นบทละครเวทีเรื่องนี้ครับ
ในส่วนของเรื่องย่อนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยได้ไปสมัครงานที่บริษัทอันแดซองคอมพานีและบริษัทนี้ได้จ้างให้เขาไปเฝ้าห้องห้องหนึ่ง และเขาเนี่ยก็ได้ค่าตอบแทนในมูลค่าที่สูงมาก การที่เขาได้เงินที่สูงมากขนาดนี้เนี่ยก็ต้องมีสิ่งที่ต้องแลกมา จะแลกด้วยอะไรก็ต้องรอติดตามชมครับ
ซีนที่ผมประทับใจมากที่สุดนะครับ ก็คือเป็นซีนดราม่านะครับ ก็ได้เล่นกับ น้องแก้มนะครับ ซึ่งรับบทเป็นแฮอันนะครับ ซีนนี้เป็นซีน ที่ทำให้รู้สึกแบบ ใจสลายมากครับ ซีนนี้ต้องไปรอติดตามกันดูนะครับ ครับผมรอบการแสดงของละครเวทีเรื่อง Part-Time นะครับ ผมก็จะเปิดให้ชมกัน 2 รอบนะครับผมในวันที่ 15 ตุลาคมนะครับ
ซึ่งรอบแรกเนี่ยจะเปิดการแสดงในเวลา 15:20 น.รอบที่ 2 เวลา 16:15 น.อย่าลืมมาติดตามชมกันเยอะๆนะครับ อันยอง